จะมีสักกี่ครั้งที่เราออกเดินทางแล้วรู้สึกอุ่นใจขนาดเนี้ย ถ้าเป็นรถไฟหนึ่งสายเรายกให้เป็นขบวนที่หลากหลายรสชาติที่สุดเลย กับครั้งหนึ่งในชีวิต 10 วันที่ maldives EP 3 เช้าวันที่ 7 เราเดินทางด้วย seaplane 45 นาที เพื่อมายังเฮอริเทนอารา เวลาที่เนี่ยจะห่างจากตัวสนามบิน 1 ชั่วโมง ที่เนี่ยเป็นรีสอร์ทระดับ 5 ดาว เราพักบ้านพักกลางน้ำสองชั้น ผสมผสานความทันสมัยด้วยวัสดุธรรมชาติให้เข้ากับ maldives มีสระว่ายน้ำส่วนตัวพร้อมอ่างแช่น้ำแบบนี้เลย เราพักที่เนี่ย 3 คืน 4 วัน รวมทุกอย่างแล้วราคาเท่านี้ ดูโปรโมชั่นผ่าน LIKE Maldives ดีๆ เราได้ตอนลด 50% แหละ คิดว่าต้องถูกใจสายดื่มแน่ๆ พอยกเครื่องดื่มพรีเมียมมาให้แบบจัดเต็ม อยู่ที่เนี่ยเราสามารถมองเห็นสัตว์น้ำและสัตว์หายากได้ง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง ที่นี่เขามีบริการอาหารแบบพรีเมียม all inclusive rooftop และบาร์อยู่ใจกลางมหาสมุทร เย็นวันนี้เราเก็บท้องฟ้าสวยๆ มาฝากค่ะ แค่ได้นั่งอยู่นิ่งๆ แล้วมองตรงเนี้ยก็ฟินแล้วอะบรรยากาศห้องอาหารดินเนอร์โรแมนติกมากๆ โทนแสงอุ่นๆ บวกกับเพลงเพราะๆ และอาหารตรงหน้าเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ค่ะ